มาค่ะเพื่อนๆยายน้อยเก็บผักเสี้ยนเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาทำกับข้าวทานค่ะ กับข้าวของยายน้อยก็ง่าย ๆนะคะ ไม่มีอะไรเลยค่ะ ถามว่าไม่มีอะไรก็ไม่เชิงเนาะมีค่ะ มีไก่อยู่ในตู้เย็นนะคะ ไก่ทอดเมื่อคืนก็ยังเหลือค่ะ แต่ไม่ค่ะ อยากจะทานอาหารคนแก่ค่ะ อาหารคนแก่ของยายน้อยคืออะไรล่ะคะ ก็ไข่น้ำอะค่ะ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆรู้จักหรือเปล่าไข่น้ำนะคะ ยายน้อยก็จะนี่เลยค่ะ จะตีไข่ ตีไข่แบบนี้เลยนะคะ จะตีไข่ ให้แตกให้ฟู แล้วก็จะมาทอดนะคะ ทอดใส่น้ำมันนี่แหละค่ะ เริ่มแล้วนะคะ น้ำมันร้อนแล้วไข่ของยายน้อยก็ฟูแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะปล่อยให้เขาฟูประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาน้ำไว้เลย น้ำล้างถ้วยน่ะถ้วยไข่ เอาไว้ใส่นะคะ น้ำล้างถ้วยไข่ของยายน้อยแหละ เอาไว้ใส่ค่ะ เอาปล่อยไว้ก่อนนะคะ ปล่อยไว้ก่อนให้ฟูเลยค่ะ สำหรับยายน้อยนะคะ เนี่ยนะคะวิถีชีวิตง่ายๆของยายน้อยค่ะ พ่อยายน้อยชอบกินนะคะ ไข่เจียว พอเจียวเสร็จเจียวให้หอมเสร็จแล้วก็จะใส่ น้ำลงไปค่ะ อันนี้ไข่ของยายน้อยก็ฟูแล้วนะคะ จะกลับแล้วค่ะ จะกลับแล้ว กลับไข่กลับไข่ หนึ่งสองสามปับ นี่นะคะ จะปรับประมาณนี้นะคะ ให้หอมค่ะ เจียวไปก่อนเลยให้หอมสำหรับของยายน้อยนะคะ เมื่อไข่หอมแล้วยายน้อยก็จะใส่ น้ำลงไปเลยค่ะ น้ำเปล่าเราเนี่ยแหละค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปแล้วนี้ก็พอใส่น้ำเปล่าลงไปแล้วก็ถึงขั้นวิธีการต่อไปคือปรุงรสนะคะ <coughs> เพิ่งเก็บผักเสี้ยนมา ก็เลยไม่ได้ไปเก็บผักมาเลยค่ะ ไม่ได้ไปเก็บผักมาใส่เนาะเดี๋ยวยายน้อยก็จะใส่ผักตามที่มีไปก่อนก็แล้วกันค่ะนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ไข่ของยายน้อยก็เหลืองหอมแล้วค่ะยายน้อยจะใส่น้ำลงไปเลยนะคะ น้ำก็เป็นน้ำที่เรา ตีไข่นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่น้ำลงไปแล้ว ก็ใส่หัวหอมลงไปเลยค่ะ ใส่หัวหอมที่เป็นหอมที่เรานั่นไว้ไม่ได้มี ใส่หัวหอมลงไป เอาความหวานนะคะ
พี่
นี่นะคะ
อายว่า
เดี๋ยวก็จะปรุงรสค่ะ ง่ายๆแค่นี้ค่ะ
ไม่
เดี๋ยวก็จะปรุงรสเลย
ค่ะเมนูวันนี้ ยังไม่มีเมนูวันนี้เหรอคะมาทานเกี๊ยวหวานกับเยเล็กนะคะสวัสดีค่ะคุณสมใจขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ปิดเสียงไว้ค่ะ เสียงมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะพอดีป้าก็เพิ่งไปนะคะพอดีป้าก็คุยเสียงดังนะคะก็เลยปิดเสียงไว้ก่อนนะคะ สวัสดีคุณเพียงใจนะคะ
ปรุงรสค่ะ
นะคะ
ปรุงรสด้วยซอสปรุงรสของเราค่ะ
สุย
ง่ายๆแค่นี้แหละค่ะสำหรับยายน้อยเนาะ
อ๋อเหรอคะ
เรียบร้อยแล้ว
เลิกค่ะอ๋อรู้แล้วรู้แล้วนะคะ
เรียบร้อยแล้วยายน้อยก็จะใส่ ใบผักชีลงไปเลยค่ะ
สวัสดีคุณลูกกิ๊กนะคะสวัสดีจ้า
นี่ผักชีใบเลื่อยเนี่ยค่ะ ง่ายๆสำหรับยายน้อยแค่นี้เนาะไม่กล้าชวนเพื่อนทานเลยค่ะ กลัวเพื่อนทานไม่ได้
นี่วันอาทิตย์แล้วเนาะ
แต่อาหารแบบนี้เป็นอาหารพ่อของยายน้อยชอบมากเลยนะคะ
ว่าจะไปศาล
ระหว่างของยายน้อยกับของพ่อจะแตกต่างกันตรงที่ว่าของพ่อจะมีต้นตั้งโอใส่นะคะ
ว่าจะไปส่งศาล
เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ
กับ อ๋อ มาค่ะมาค่ะ
มาค่ะทุกคนมาทานข้าวกับยายน้อยค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาทานแล้วนะคะ ทานกับยายน้อยได้ไหมคะ มาเลยค่ะ นี่นะคะ แซ่บๆค่ะ ทำเองทานเองอร่อยค่ะ